ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เราเจอกันในเกม Hide and Seek นะครับ ซึ่งเกมซ่อนหาแหละ เกมตำรวจจับโจร แต่ไม่ใช่ เป็นเกมซ่อนหา ซ่อนแอบ อย่างอีกคนอีกเก้าหนึ่งเฮ้ย ถังขยะขึ้นมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยว โกงวะเนี่ย แล้วถังขยะขึ้นมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย งงเลยเนี่ย โดดขึ้นนี้ป่ะ ไปขึ้นเสาไฟตรงเนี้ยอ่า อืมอืม ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ กล่อง แปดคนละ เป็นไปได้ก็จะประมาณนี้ แต่วิ่งเร็วขนาดนี้ แปดวิ สามสองหนึ่ง โปโปโปทะลุ อืมอืมทะลุทุกสิ่ง นี่ โอ้โหมากันในด่านก่อสร้าง เล่นเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วผม ของเยอะซะด้วย ตรงนี้กันมันว่างดี เหมือนไหม เติดไปเท่าไหร่ ไม่น่าจะโอเคแล้ว อ่า สุดยอด อื้อหือ มาแล้ว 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 อย่าบอกว่าไม่ไม่ไม่ จะผมจะไม่เป็นคนคนแรกแน่นอน อื้อหือ จะตายไหมเนี่ย ไม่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 ถอยไปถอยไป เฮ้ย อย่านะ อย่าจ้องแบบนั้นสิ อย่าจ้องแบบนั้นสิ อุ้ย อย่าจ้องอย่า โอ้โห จบเลย สี่สิบวิเอง ตายแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ มันอาจจะไม่ได้นะ แล้วกด